วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Ion ติดดอแล้วก็ข้างหลังนะครับคือ Nio อี ที เจ็ด นะครับ ในวิดีโอนี้เราจะเช็คดูว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน ตอนนี้มันยังเป็นหน้าหนาวนะครับ ลบหนึ่งองศา มีลมนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถนนก็น่าจะแห้งนะ โอเค แล้วก็เราได้ขับจากออสโลมาที่นี่นะครับ ก็ผมจะวัดอะไรนับทุกอย่างนะครับแล้วเราคำนวณว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน แต่ก็ให้ดูนะว่า อี ที เจ็ด นะครับ มันเป็นรถใหญ่นะ อ่ายาวกว่า Model S สัก สิบเซนติเมตรนี่มันเป็นประมาณ ห้า เมตรกับ สิบเซนติเมตรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยนะ มันแปลกนะนะ เบาะนะครับ พับไม่ได้นะครับ เป็นอย่างนี้นะ ข้างหลังเนี่ยอืมโอเค แต่ว่า มันกว้างดีนะ ถ้าเราเช็ค เอ่อ โอเค ไม่รู้ทำไมมันไม่ unlock ให้เรา เราต้อง เนี่ยโอเค ข้างหลังเนี่ยนะครับ ที่กว้างดี เนี่ย โอ้ สบายดีนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี่ก็เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวต้องให้ดูอีกทีหนึ่งในจะทำวิดีโอภายในนะครับรีวิวภายใน อันนี้แค่ให้ดูว่าเราจะขับรถอะไรวันนี้นะครับ แล้วก็โอเค เนี่ย plan นะวันนี้นะ คือเราจะขับจากนี่ไปทางเหนือนี่นะอาจจะไปถึงเอสปอร์แล้วก็กลับมานี่นะครับ round trip เอ่อเราจะขับ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก่อนเที่ยงมันมีรถน้อยนะครับ วัดดูว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน แต่ว่าตอนเราจะวัดว่ามันใช้เยอะแค่ไหนนะครับ มันไม่ใช่เหมือนรถคันอื่นนะ ปกติมันจะเป็น trip meter มันจะโชว์อะไรในนี้ แต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่า ปกติผมจะเปลี่ยนได้นะว่าจะทำยังไง แต่ว่าคันนี้มันไม่เปลี่ยนไม่ได้ มันแปลกๆ มันเหมือนเหมือน Model S เนี่ย <laughs> แล้วเป็นไร เรามีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือเราเข้าไปในนี้นะ แล้วก็ในนี้นะ consumption มันจะนับว่าทริปนี้อ่ะ ตั้งแต่เรา start รถนะ มันใช้กี่กิโลวัตต์ hour แล้วก็มันวิ่งไปกี่กิโลเมตรนะครับ แล้วก็กะได้นะ อันนี้เราจะ total trip อะไรเนี่ยนะ มัน reset ไม่ได้นะครับ เราต้องเป็น เราต้องมีหน้าของซาเดียนะ <laughs> user ที่ได้อยู่ในนี้เราจะใช้นั่นนะก็โอเคช่างมัน เราก็มีวิธีจะวัดดูว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนนะครับ โอเค ตอนนี้เอ่อสามองศานะ แม่นก่อนเนี่ยฮะว่าโอเคไปไปแล้ว โอเค แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราต้องขับ ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันจะเป็น ร้อยยี่สิบ เอ้ยหรือว่านั่นน่ะโอเค ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จี พี เอส นะครับ แล้วก็มันก็จะเริ่มนับอันนี้ว่าเราใช้กี่กิโลวัตต์ hour นะครับ แล้วก็ต้องหารกับระยะทางนะครับ โอเค แล้วก็ วันนี้นี่ก็เนี่ยถนนแห้งดีนะ ก็ดี มันจะได้ไม่ใช้ไฟฟ้าเยอะ ถ้าถนนเปียกมันจะใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อย แต่มันก็หนาวนะนะศูนย์องศานะครับ แล้วก็มีลมนิดหน่อย แต่ไม่ได้แรงมากมันโอ้ auto steer เอ้ย โอเค แล้วนะ ก็โอ้ขับสบายดีตรงนี้กลางวันตอนมันมีรถน้อยนี่ ดีเราจะได้เราจะได้ขับเป๊ะเลยนะ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ แล้วก็รถคันนี้นะสบายมากเลยนะครับ นั่นนะ ช่วงล่างมันดีมันสบายมันเด้งพอดีเลยนะครับ มันไม่ได้แบบ triple bounce มันไม่ได้แบบดุงดุงดุงบงไว้เหมือน บี วาย ดี หรือว่ารถจีนคันอื่นนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้ comfort mode เอ่อ driving นะ แล้วก็ช่วงล่าง suspension มันก็เป็นใน comfort mode นะครับ แล้วมันรู้สึกเหมือนขับ รถเยอรมันรู้สึกเหมือน อี คิว เอส หรือว่า Audi e-tron หรือว่าอะไรนะครับ บี เอ็ม แล้วนะครับ มันรู้สึกดีมากเลยนะ แต่ว่าผมก็เข้าใจเพราะว่ารถคันนี้นะครับ Design Studio ของ Nio มันอยู่ที่มินช์นะครับเยอรมัน แล้วก็เป็นคนเยอรมันดีไซน์รถนะครับนั่นนะ แล้วก็ไม่รู้ผมคุณสังเกตไหมว่ารถคันนี้นะมันเงียบมากแล้วนะครับ ผม test เสียงแล้วนะเมื่อวานนะ คันนี้นะครับมันเงียบสุดๆ เงียบกว่า เก็บเสียงได้ดีกว่า อี คิว เอส ดีกว่า e-tron นะครับ โคตรดีแล้วนะครับ ปัญหานี่คือ
Pilot is on. Pilot is on.
<laughs> มันมี NUMMI เตือนเรานะครับ <laughs> แต่ว่า เราปิดเสียงในอันนี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากจะฟังมันนะอันนี้ก็โอเคก็ดีเพราะว่าบางคนอาจจะชอบมีเสียงอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าผมผมไม่ชอบมัน แล้วก็ ไม่รู้ทำไมเขาเอาแบบเสียงเหมือนเด็กนะครับ ใส่ในนี้
You might want to turn the steering wheel gently. Otherwise,
<laughs> Otherwise what?
Pilot will be deactivated.
You can tell your mama, huh? Okay. อ่า <laughs> เออ
Please control the steering.
โอเคคุณก็ปิดปิด NUMMI Pilot นะครับ ปิดเสียงอันนี้มันจะได้ไม่มารบกวนเราตอนเราขับ แต่ว่ามันก็ยังจะดิ้งดิ้งดุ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 งนิดหน่อยนะก็โอเค ก็รถจีนมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราจะยูเทิร์นแล้วก็กลับไปที่ออสโลนะครับ แต่ว่า มันก็ ยังไงดีอ่ะ ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่มากนะ กับคันนี้อ่ะมันมีข้อดีตั้งหลายอย่างนะครับ แล้วเราสบายดีเลย โอ้ชอบ แล้วก็อีกปัญหานึงครับคือ ตอนมันจะโค้งอย่างเงี้ยเราเราตอนเราใช้ autosteer นะครับ มันโค้งไม่ smooth เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่รู้คุณเห็นไหมมันมันแบบมันโค้งยึกยึกยึกโค้งแรงหน่อยแล้วก็เบาแล้วก็โค้งแบบ มันเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันทำอะไรของมันนะ โอ้โหแล้ว นั่นน่ะ ก็นั่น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 ตอนนี้มันเบรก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 มันบอกว่ามันระวังมันมีมันมีรถจะมาตัดหน้าเรา มันทำอย่างนี้บ่อยมากนะครับ อ่าโอเคอ่า แล้วก็เนี่ยเนี่ยถ้าเราจะโค้งที่นี่นะครับแต่ซูเปอร์ไฮเวย์นะใช้ดูนะ โอเค มันก็ lock lock in เอ่อ Nio Pilot แล้วมันก็กลายเป็นแบบ เอ่อโยกเหมือนกับว่าพวงมาลัยโยกไปโยกมา โค้งไม่ smooth เลยนะครับ ขนาด Toyota บี แซด นั่นนะที่ผมเพิ่งจะลองนะ อันนั้นมันยังโค้ง smooth มากเลยนะ smooth เหมือน Tesla เลยอ่ะ แล้วคันนี้นี่ ตั้งแต่ผมเริ่มขับแล้วนะ ผมสังเกตแล้วนะว่ามันมันขับไม่ดีแล้วนะครับ มันมันขับเกือบจะทำให้เราเวียนหัวเลยนะครับนี่นะ แล้วก็เดี๋ยวดูนะ มันจะชอบเบรกถ้าถ้าใกล้ รถบรรทุกหรือว่าอะไรเออคราวนี้ไม่เป็นไรอ่าโอเค แต่เนี่ยมันมันมันขับเหมือนคนเมาเลยเนี่ย ซ้ายขวาซ้ายขวานิดหน่อยนะ โอ้ เออ <laughs> ก็ ทำอย่างนั้นก็แล้วก็ยังไงอ่ะ คุณคิดว่าผมมากเรื่องอ่ะ อ่ะผมว่าผมไม่ได้มากเรื่องนะ เพราะว่าผมจะใช้ Auto Steer กับทุกคันนะ และส่วนใหญ่หลายคันนะ ถ้าเป็นเบนซ์ถ้าเป็น บี เอ็ม เป็นคันอื่นนะ รถเกาหลีอะไรเออที่จริงฮะรถเกาหลีมันก็มันก็เป็นคล้ายๆกันนะครับ ใช่ มันก็จะโยกโยกนิดหน่อยนะน่ารำคาญเหมือนกันนะ แต่ว่าโอเค ส่วนใหญ่นะแบรนด์อื่นนะ มันจะขับ smooth มันจะขับตรง ถนนมันก็ตรงดีนะครับ ถนนถนนตรงมากแล้วนะครับ แล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันจะต้องขับโยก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 อย่างนั้นอ่ะ มันมันขับเหมือนเหมือนวัยรุ่นนะใช่ไหมก็เหมือนเสียงหนุ่มนะประมาณนั้นเหมือนเด็กนะใช่ครับเหมือนเด็ก <laughs> เรากลับมาถึง Ionity นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะเราใช้ สิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ hour นะครับ แล้วก็ระยะทางนั่นนะรถมัน report ว่าเป็น เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรนะ ผมต้องเช็คดูว่าระยะทางจริงๆเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคือว่าผมเคยเช็คดูนะว่าอันนี้มัน misreport แค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็คงไม่เป็นไรมากนะครับ แล้วเราจะจดทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะขับเก้าสิบนะ โอเค แล้วก็ตอนนี้เราก็ต้องขับ เก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เนี่ยจะให้ดูนะว่ารถจีนนะครับ ส่วนใหญ่นะมันจะโชว์เหมือนกันเดี๋ยวต้องซูมเข้าไป ตัวหนังสือมันเล็กหน่อยนะครับ นะมันจะโชว์ อาร์ พี เอ็ม ที่มอเตอร์ แล้วก็ อันนี้อันนี้กิโลวัตต์นี่มันจะบอกว่า โอเค บี เอส มันกะว่ามันมันสามารถที่จะเอาแบบดึงออกได้กี่กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็มีโวลต์กับแอมป์นะครับ อย่างเงี้ยรถจีนแทบจะทุกคันแล้วมันจะโชว์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นี่มันก็จะมี กิโลวัตต์ว่ามันใช้กิโลวัตต์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะครับกับคันนี้ก็คือมันจะมันจะเร่ง แล้วก็เบา แล้วก็เร่ง แล้วก็เบา ตลอดแล้วนะครับ เหมือนคน Thai คนเอเชียเขาก็จะขับอย่างนี้นะครับเร่งเบาและมันมันแบบคนคน Thai มันติดนิสัยอย่างนี้นะแต่ว่ามันมันจะไม่ smooth นะครับแล้วก็ถ้าเป็นรถน้ำมันนี่มันจะใช้ไฟฟ้าน้ำมันมันจะใช้ถ้าเป็นรถรถน้ำมันมันจะใช้น้ำมันเยอะขึ้นนะครับถ้ามันขับอย่างนี้อ่ะยุกยุกอย่างนี้อ่ะ ผมก็บางทีก็เกือบจะเวียนหัวแล้วนะ มา เพราะคันอื่นมันไม่ทำอย่างนี้นะ <laughs> แล้วก็ ถ้าเป็นรถที่มันขับอัตโนมัติอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าผมก็สังเกตนะว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ Nio ที่ทำอย่างนี้นะครับ Xpeng ก็เหมือนกันเปียบเลย บี วาย ดี ก็เหมือนกันเปียบเลย <laughs> เหมือนกับว่าคนจีนมันก๊อปปี้ของของรถจีนคันอื่นด้วยนะครับ เออ แล้วก็โอเค แล้วก็นี้นะเราก็เห็นว่าแบตเตอรี่มันอยู่ที่นี่นะเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มันไม่โชว์ในนี้นะครับ มันจะโชว์แต่ที่นี่นะครับ แล้วก็อันเนี้ย วี แอล ที พี range นะ มันจะเท่ากัน มันไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราขับเร็วหรือว่าช้าหรือว่าหน้าหนาวหรือมันถ้าเราชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะโชว์ ห้าร้อยห้า กิโลเมตรทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็ดูอันนี้ก็ได้นะว่ากี่กิโลเมตรเราก็หักหารไปนะครับหนึ่งกิโลเมตรมันจะเป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ประมาณนั้นนะครับนั่นนะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปในนี้ เราก็จะเห็นว่าเราใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนอะไรนั่นนะเดี๋ยวมันจะเริ่มตกนิดหน่อยนะมันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับหรือว่าเราดูนี่ก็ได้ที่ผ่านมา สิบ กิโลเมตรมันจะเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะโชว์ว่า ส่วนเนี่ยเท่าไหร่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปที่มอเตอร์ สามเปอร์เซ็นต์ไปที่ climate control แล้วก็อย่างอื่นอะไรนะก็ ก็โอเคนะ อ๋อ kaput she or needs calibration I guess แล้วมีสวันนี้นี่โอเคนั่นแหละมันมีลมต้านนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถนนก็แห้งแล้วก็ อากาศดีแล้วก็ข้างนอกนี่ที่นี่นี่ลบหนึ่งองศา เดี๋ยวตรงนี้เราจะ test เสียงในรถนะครับ โอ้ โอเคเสียงชัดดีก็ดีนะครับ แต่ว่ามัน อันนี้มัน skip ไม่ได้นะ ไม่รู้ทำไมอ่ะเรา make it the next previous แล้วก็เราก็ใช้ ยู เอส บี stick แล้วก็เป็น uncompressed wave file นะครับ อ๋อ ชัดดี โอเค เสียงนี่ชัดดีนะครับ โอเค next song skip นิดหน่อยนะ มันจะยาวไปนะครับ โอเค ในเพลงนี้นะ มันจะมีเบสที่มันขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เราจะฟังดูว่าเบสมันเท่ากันไหม แล้วก็จะฟังเพลงด้วยมันมันเป็นยังไง มันเคลียร์ดี มันก็มันก็เคลียร์ดีนะใช่ ผมว่า high tone มันเคลียร์ดีนะ โอเค ฟังเบสหน่อย เนี่ยเบสนี่นะ ใช่ มันมันเท่ากัน มันไม่มีมันไม่มี peak ที่มันสูงกว่าดังกว่า โทนอื่นนะครับ ก็ดี โอเค
Won't you let me dream
อันนี้ก็ฟัง
that you're mine again
สบายดี เสียงคนนี้มันจะ deep deep นิดหน่อยนะครับ
for just one day?
แล้วก็ next song นี้นะ เพลงอันนี้นี่เสียงของคนนี้มันจะสูงนิดหน่อย แหลมนิดหน่อย แล้วบางสเตอริโอมันจะรู้สึกมันจะรู้สึกแบบไม่ค่อย สบายดี มันจะแบบแหลมไปนิดหน่อยนะ
Are you listening?
'Cause I don't wanna waste your time.
อันนี้
I'm not
ใช่รู้สึกว่าเสียงคนนี้นะ ในในสเตอริโอนี่มันไม่มันมันยังไงดีมัน over crisp นิดหน่อยนะ ไม่ได้เยอะนะ over crisp นิดหน่อย ถ้าเป็นสมมติว่าเป็น อี คิว เอส นี่มันจะแบบสุดยอดเลย รู้สึกธรรมชาติมากเลย อันนี้เหมือนกับว่าเขาได้ยังไงดีอะ over sharp เป็นนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะหรอกนิดหน่อยนะครับเกมเพลงนี้นะครับ เราจะฟังเบสอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่านี่มันจะเป็น mid bass เอาประมาณ ร้อยเฮิร์ตซ์แล้วก็บางคันนะถ้าจะเปิดดังหน่อย มันจะสั่นที่ประตูนะครับ จะฟังอันนี้นะครับเป็นยังไงนะว้าวว้าวอันนี้สั่นเยอะเลยครับ ได้ยินชัดเลยแล้วว่ามันสั่นเยอะนะคลุกคลุกคลุกเลยว้าวโอเค อันนั้นก็เป็น minus points นะครับ โอเค เพลงสุดท้าย อันนี้แปลกนะ มัน อันนี้มันโซดยังไง ปกติอันนี้มันจะมาก่อนนะครับ กับส่วนใหญ่ทุกคันอื่นนะ อันนี้มันจะมาก่อน อันนี้กลายเป็นมาหลังสุด <laughs> อันนี้เราก็จะฟังเบสฟังเพลงนิดหน่อยนะ เป็นยังไง แต่ผมว่ามันมัน balance พอดีนะ เบสมันไม่แรงไป มันไม่ดังไป balance กันพอดีเลยกับ high mid tone นั่นนะ แต่ว่าโว้โอเค คุณอาจจะไม่ได้ยินแต่ผมได้ยินชัดเลยนะว่าอีกเกี่ยวกับเบสนะ มันสั่น มันแบบมันจะสั่นที่ภายในแล้วนะครับ เหมือนกับว่า ยังไงดีอะถ้าเป็นรถรถแบบรถถูกๆวัยรุ่น เขาก็อาจจะอัปเกรดลำโพงลำโพงแล้วก็มันก็ไม่ค่อยจูนดี แล้วมันก็จะกลายเป็นได้ยินเสียงสั่นอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้รู้สึกมันเป็นเหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละถ้าจะผมจะให้คะแนนนะ ผมว่าสเตอริโอนี่มันไม่ได้ดีมากถ้าแบบสิบคะแนนมากสุดนะ ผมจะให้หกคะแนนนะครับเทสลานี่ยังได้เจ็ดคะแนน แล้วเพราะมันมันไม่มีค่อยมีอะไรที่มันแปลกๆกับเหมือนคันนี้นะก็หกก็เออโอเคมั้งแต่ว่าเรามีนี่นะครับ Hey Numi,
Hey.
turn on massage.
Done.
Oh yeah, มี cat tap นี่นี่แมวนวดเอ๊ะอ๋อโอเคมีแมวนวดนะครับ มี rolling มี dynamic waist upper back แล้วก็แมวนะครับ แล้วก็มี seat ventilation แล้วนะ โอ้ สบายดีนะครับ แล้วก็นี่ก็มี seat heater แล้วนะ โอเค เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง test เสร็จแล้วครับ แล้วก็เราใช้ สามสิบสี่ กิโลวัตต์ hour แล้วก็เนี่ยระยะทางที่มันน่าจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรแปลว่าคันนี้มันนับมากไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราจะเดี๋ยวเราจะคำนวณทุกอย่างนะแล้วก็นี่นะตอนนี้แบตเตอรี่มันยังเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะเราต้องขับไปถึงใกล้ถึงศูนย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคงจะเปิดอันนี้นะ battery warm up นะครับมันมี manual battery warm up เนี่ยถ้าเราเช็คดูนะตอนนี้มันใช้หนึ่งแอมป์ มันกำลังอยู่นิ่งนะถ้าเราเปิดอันนี้นะครับ มันจะเพิ่มขึ้น เพราะมันจะอุ่นแบตเตอรี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปิดก่อนนะครับเข้าน้ำนิดหน่อยแล้วก็เริ่มขับอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ต้องขับจนถึงแบตเตอรี่เกือบหมดนะครับแล้วตอนนี้เราไม่ได้เข้มงวดว่าเราจะต้องขับเร็วหรือว่าช้าแค่ไหน แล้วก็แล้วก็ เราก็ ที่จริงถ้าใช้ดีนะใช่เราน่าจะขับเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่ามันมันใช้เวลานานมากนะครับนั่นนะ แล้วก็ที่เราวัด แบตเตอรี่ตอนนี้มันก็มันก็เป๊ะมากอยู่แล้วนะครับมันอาจจะใช้ไฟฟ้า เยอะขึ้นนิดหน่อยแล้วก็กลายเป็น heat loss มันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ถ้าเราขับเร็วแบตเตอรี่มันก็จะมีกิโลวัตต์เอาออกมา น้อยลงนิดหน่อยเพราะว่ามันมี heat เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าผมว่า test อย่างนี้มันมันจะ realistic มันจะ real world มากกว่าถ้าเราขับเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ่อมันใครมันจะขับช้าขนาดนั้นตลอดนะครับนั่นนะ คราวนี้มันก็ mix ทั้งเก้าสิบทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบทั้งหลายอย่างนะครับ Alright, let's check the weight. Backup scale. Front axle. Oh, twelve sixty. Okay. Whole car. Whoa, two thousand five hundred sixty kilograms. <laughs> ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมขับถึงศูนย์ก็ได้ แต่ว่ามันไม่จำเป็นนะครับ เราคำนวณที่เหลือได้นะครับ เนี่ยเราเหลือ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ เจ็ดกิโลเมตรมันน่าจะเป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรายังดึง แปด แอมป์นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ heat แต่มันยัง active นะครับ แต่ว่าโอเค ที่สำคัญคือเราจะจดไว้ว่าเราใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนเนี่ย สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ hour นะครับ แล้วก็เอ่อ ใช่เราก็จะคำนวณทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้มันยังเปิดแบตเตอรี่ heat แต่ก็แปลว่าแบตเตอรี่มันยังไม่ร้อนพอเราจะ test ชาร์จด้วยนะ ก็ต้องอาจจะต้องชาร์จนิดหน่อย แล้วก็กลับมาเออเออ แล้วก็ขับอะไรนิดหน่อยให้มันให้แบตเตอรี่มันอุ่นนะครับ อ๋อโอเค ร้อยสาม กิโลวัตต์อ่าผมได้ยินว่าคันนี้มันจะรับ ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ เอ่อเป็น หนึ่งร้อย กิโลวัตต์แบตเตอรี่อ่ะก็แปลว่าตอนนี้แบตเตอรี่มันเย็นไปนิดหน่อยนะ ก็เอ่อมันก็มี สอง วิธี เราอยู่นิ่งแล้วก็เปิดแบตเตอรี่ฮีตก็ได้หรือว่า เราขับ ไปหรือว่าโยโย่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะโยโย่ไหมแต่ว่าก็โอเคเราคงจะขับเท่าไหร่จะได้มันจะได้เร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ เอ่อตอนนี้เราชาร์จถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เราก็เอ่อถอด สายชาร์จนะครับ แล้วก็ผมก็จะพยายาม warm up battery แต่ว่ามันบอกว่า no need to warm up battery มันก็มันอุ่นพอแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้นี่เราเราก็ยังไม่ได้ ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นั่นมันเป็นประมาณ ร้อยห้า กิโลวัตต์แค่นั้นน่ะ อ้าวแล้วยังไงเนี่ย เราจะเราจะไม่ได้ ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์หรือยังไงอ่ะ ผมโอเค เดี๋ยวเราจะลองขับจนถึงแบตเตอรี่เกือบหมดอีกทีนึงก็ลองชาร์จดูว่ามันจะชาร์จเร็วขึ้นไหม เรากลับมาถึงไอออนนะ โอ้โห มีที่ชาร์จหลายอันเลยนะครับ แล้วก็โอเค ตอนนี้นะ เราทำยังไงมันก็ไม่ได้ ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ ผมก็อุ่นแบตเตอรี่จนถึงมันไม่ยอมอุ่นอีกแล้วนะ ลองขับไปถึง สองเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้นี่ขับไปอีกรอบหนึ่ง มันก็เป็น หกร้อยหก กิโลวัตต์แค่นั้นนะ ผมก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงให้มันได้ ร้อยสี่สิบ ก็เออช่างมัน เดี๋ยวเราสรุปกับ range test นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮะเดี๋ยวผมไปโดนใส่กระจกเนี่ยนะครับ แล้วมันก็มันมียางอันนี้ที่มันหลุดนะครับ เดี๋ยวต้อง เอาต้องกลับไปเอาเดี๋ยวเอาต้องใส่ที่เดิม มันมันหลุดได้ยังไงเนี่ยทำไมทำไมเขาไม่ได้เอากาวอะไรติด เออ อันนี้มันมันดูไม่ดีนะ เนี่ยโอเค โอเค อ่ะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เรียบร้อย แต่ว่า มันก็ยังเป็นอย่างนี้นะ เอ้ยเอ้ย ฮานี่บอกเฮ้ย รถจีนนี่ โอเค อ่า มันก็ไม่ได้ทุกอย่างที่มันดีมั้ง ก็ you get what you pay for ใช่ ถ้าคุณ ซื้อรถจีนคุณก็มันก็ดี แต่ว่าบางอย่างมันก็ กองแกงหน่อยนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว press car มันก็เป็นอย่างนี้มั้งอ่ะ ตอนนี้เจ้าของไม่รู้ว่ามันหลุดนะครับ โอเค ติ้ง โอเค แล้วก็วันนี้นะผมก็ได้คำนวณแล้วว่ามันใช้ไฟฟ้า ไม่ได้เยอะมาก โอเค มัน คันนี้นะมันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า อี คิว เอส นะครับ อันนี้ก็ดีนะ แต่ว่า อี คิว เอส โอเค มันเป็นถนนเปียก แต่ว่ามันก็อุ่นกว่านิดหน่อย แล้วก็แต่ อี คิว เอส มันมี heat pump คันนี้มันมี heat pump มันก็คงจะดีกว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบกับ Tesla นะ Model S นะ Model S นี่สุดยอดเลยนะครับ อี ที อี ที เจ็ด นี่แหละสู้ Tesla ไม่ได้นะ แต่ว่าผมก็พอจะรู้แล้วว่า heat pump technology ของ Tesla กับ Octovalve นั่นนะมันโคตรดีนะของ Tesla นะครับนั่นแหละแล้วก็ drive train มันก็อาจจะดีกว่าใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าของ Nio นะครับ แต่ว่า มันแปลว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้าเยอะอ่าผมผมว่าไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเยอะนะมันมันคงจะพอดีพอดีนะครับนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ดีสุด แต่ว่าถ้าถ้าเทียบกับ Toyota นะ คันนี้ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า Toyota บี แซด นะ แต่ว่าใช่มีคนบอกว่าที่จริงที่จอใน Toyota นะมันโชว์มันมันรวม heat loss โอเค ถ้าเราหัก heat loss ไปตั้งไม่รู้ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ Toyota มันก็ยังใช้ไฟฟ้ามากกว่าคันนี้นะครับ อี ที เจ็ด นะครับแล้วนะ แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ผมงงนิดหน่อยนะ คือคราวนี้ถ้าเรารวมทุกอย่างกิโลวัตต์เอาที่เราใช้นะ มันจะแบตเตอรี่มันเป็น แปดสิบห้าจุดแปด กิโลวัตต์เอาแค่นั้นน่ะ แต่ว่าตอนผม test Nio อี เอส แปด ก่อนนั้นนะครับ ผมได้ตั้ง แปดสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์เอาโอเค วันนี้มันเป็นหน้าหนาวแล้วก็แบตเตอรี่มันตอนเราเริ่มชาร์จตอนเราเริ่มมันเย็นนะครับ แล้วมันก็เป็นข้อเสียมันก็จะมีอาจจะมีกิโลวัตต์เอาน้อยลงนิดหน่อย แล้วก็เราก็ mix ขับเร็วบ้าง ขับช้าบ้าง ก็โอเค ถ้าเราได้แต่ว่ามันก็ต่างกันเยอะนะเนี่ย มันเป็นตั้งมันเป็นตั้งสองกิโลวัตต์เอานะครับ สมมุติว่ามันเป็นแค่หนึ่งกิโลวัตต์เอาเพราะว่าสถานการณ์มันไม่ดีอากาศมันเย็นนะ มันก็มันก็เยอะอยู่นะใช่ไหมถ้าเป็นถ้าเราเทียบกับนะ อันนี้อ่ะแบตเตอรี่นี้อ่ะกับเมื่อก่อน แปดสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์เอามันเป็นตั้ง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ degradation มันเสื่อมตั้ง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเราลองหน้าร้อน อย่างน้อยมันอาจจะเป็นไม่รู้อ่ะหนึ่ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เสื่อมอ่ะ อันนี้อ่ะเพราะว่าแบตเตอรี่อันนี้นะครับ มันผมเพิ่งจะ swap เมื่อวานนะ จาก swap station มันอาจจะอยู่ใน อี เอส แปด มันเราไม่รู้ว่าใครได้ทรมานแบตเตอรี่อันนี้นะครับ แล้วก็มันก็แปลว่าแบตเตอรี่ทุกอันนะ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ hour มันจะมันจะอยู่ใน pool แบบกับหลายคัน แล้วก็สลับกันสลับกันสลับกัน แล้วก็แปลว่าที่จริงถ้าคุณซื้อรถใหม่เอี่ยมนะ E อี ที เจ็ด วันนี้อ่ะ แล้วก็คุณแบตเตอรี่ swap เอ่ออยู่ดีๆ คุณก็จะได้แบตเตอรี่อันเก่า เอ๊ะ แล้วก็กลายเป็นเอ่อหนึ่งร้อย กิโลวัตต์ hour ที่คุณแบบคิดว่าคุณจะได้นะมันอาจจะไม่เป็นหรือว่า แปดสิบแปด กิโลวัตต์ hour not net capacity มันมันอาจจะไม่มีแล้วอ่ะ มันอาจจะเป็นแค่ แปดสิบหก กิโลวัตต์ hour แล้วอีก สองสาม ปี มันอาจจะน้อยกว่านั้นอ่ะ ใช่ไหม แต่ว่าถ้าคุณซื้อแบตเตอรี่ หรือว่าถ้าคุณซื้อรถแล้วก็ไม่ไม่เอาแบตเตอรี่ swap นะ ซื้อแบตเตอรี่นะครับ คุณก็จะได้แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมเนี่ยผมก็ว่าอ้าวแล้วแบตเตอรี่ swap มันมันดีไหมเนี่ย หรือว่ามันเป็นยังไงนะ แล้วก็ <laughs> เรื่องถ้าแบตเตอรี่เสื่อมนี่มันยังไงอะเขาจะอัปเกรดแบตเตอรี่หรือว่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ โอเค แต่ว่าคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เฮาก็ปากันใหม่ สวัสดีครับ